การสอนแปดกลุ่มสาระหนังสือเหรอ
อ่าดึงแมสขึ้นดีๆค่ะ อุปกรณ์ที่มันเป็นสื่อที่สามารถเด็กสามารถเรียนรู้ได้ค่ะ
สี
สื่อการสอนก็พวกอ่า
หนังสือ
หนังสือพวก ตัวอย่างของจริงเนี่ย เช่น ไอสอนเลขาคณิตก็มีอุปกรณ์สอนเลขาคณิต
โอ้ สติ๊กเกอร์ เอาไป
สติ๊กเกอร์ไม่ใช่ สติ๊กเกอร์ไม่ใช่นะคะ
วุ่นวายจริงๆเลยวันนี้ แม่เดี๋ยวน้องไปถามพี่เขาก่อน
ถามอะไร
ฟิวเจอร์บอร์ดขนาดเท่าไหร่สิบแผ่นเนี่ย
ฮะ ไม่ระบุขนาด แล้วแต่ up to you
อันนี้อันนี้คือที่จะเอาใช่ไหม
ใช่ค่ะ